หลังจากที่คุณมนตรีพงษ์พานิชได้ย้ายเข้าพรรคกิจสังคมจากการชักชวนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสพระนครศรีอยุธยาเป็นสมัยที่สองแล้วนั้น ในการปรับปรุงคณะรัฐมนตรีชุดที่ สิบสอง ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้มีชื่อของนายมนตรีพงษ์พานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ถือว่าเป็นการโชว์ฝีไม้ลายมือครั้งแรกในช่วงระยะเวลาเพียงแค่สองปีกว่าเท่านั้น เนื่องจากได้เกิดการยุบสภาขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้จัดการเลือกตั้งใหม่ไปในเดือนเมษายนปีเดียวกัน ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคกิจสังคมได้รับเลือกตั้งเข้ามาจำนวน เก้าสิบสอง ที่นั่ง ขึ้นแท่นพรรคอันดับหนึ่งในสภาชุดนั้น และได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ต่อมาในการปรับปรุงคณะรัฐมนตรีชุดที่ สิบสาม นะครับ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มนตรีพงษ์พานิชได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แทนนายโอภาสพูลศิลป์ สสลพบุรีพรรคกิจสังคมที่เพิ่งลาออกจากตำแหน่งไป แต่ทว่านะครับรัฐนาวาป๋าเปรมนั้นนะแล่นข้ามมหาสมุทรอันปราศจากมรสุมมาเป็นเวลากว่าสามปี ก็ได้เจอมรสุมลูกใหญ่ซัดตุ้มเข้ามาเกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ ซึ่งมรสุมลูกนั้นคือการที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่อนุมัติพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติขนส่งทางบกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรไปในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และกำหนดให้จัดการเลือกตั้งในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน ครั้งนั้นเองนะครับพรรคกิจสังคมเนี่ยได้รับการเลือกตั้งเข้ามา ห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง เป็นพรรคอันดับสามในสภา และได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลในครม.ชุดที่ สิบสี่ มนตรีพงษ์พานิชได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นสมัยที่สอง รัฐนาวาลำนี้ดำเนินงานได้ไม่ถึงปีนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองมากมาย อาทิ กรณีการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์จากพรรคกิจสังคม เพราะเจอกรณีพิษซุงพม่าทำให้ตำแหน่งว่างลงนะครับ พรรคกิจสังคมเนี่ยจึงได้ให้นายมนตรีพงษ์พานิชเนี่ยพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นับว่าเนี่ยเป็นการกุมบังเหียนเจ้ากระทรวงเป็นครั้งแรกของเสี่ยหมึก และได้วาดฝีไม้ลายมือเอาไว้มากมายในช่วงระยะปีกว่าๆ แต่ทว่ารัฐนาวาชุดนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็มีอันยุบสภาไป เนื่องจากปัญหาภายในของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์ได้เกิดกลุ่ม สิบ มกราคมที่อาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลและการพัฒนาประเทศ การเลือกตั้งใหม่จึงได้กำหนดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลานั้นเนี่ยพรรคชาติไทยได้รับการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล ร่วมกับอีกห้าพรรคได้แก่พรรคกิจสังคม พรรคประชาธิปัตย์ พรรคราษฎร พรรคมวลชนนะครับ พรรคสหประชาธิปไตย ได้มีการเทียบเชิญพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ทางพรรคร่วมจึงได้ส่งพลตรีชาติชายชุนหวันนะครับยศณขณะนั้นนะไปพูดคุยกับพลเอกเปรม เพื่อให้ดำรงตำแหน่งต่อไป ผู้การผมพอแล้ว พลเอกเปรมกล่าวสั้นๆเพื่อปฏิเสธตำแหน่งดังกล่าว ทำให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สิบเจ็ดตกไปเป็นของพลตรีชาติชายชุนหวัน หัวหน้าพรรคชาติไทยโดยปริยาย และในครม.ชุดที่ สี่สิบห้า นี้นะครับมนตรีพงษ์พานิชดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนำคนสนิทอย่างนิคมแสนเจริญสสชลบุรีจากสังกัดบ้านใหญ่อย่างกำนันเปาะ มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพ่วงด้วย นะครับนำ เด็กหนุ่มจากจังหวัดสุโขทัยที่เพิ่งได้เป็นสสสุโขทัยสมัยที่สามอย่างสมศักดิ์เทพสุทิน มาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นี่ เป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆเมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย ในจังหวัดสุโขทัยนะครับ คุณสมศักดิ์เทพสุทินได้เล่าให้ฟังว่า เอ่อถ้าหาก การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับที่สุโขทัยพรรคกิจสังคมได้แลนสไลด์ในจังหวัดจะให้ของขวัญตอบแทน นะครับซึ่งของขวัญตอบแทนนั้นก็คือ การได้เป็นเลขานุการรัฐมนตรี